Small how are you จุงกะสบายดีฮีเฮาอาริกาโต สวัสดีครับท่าน เราทำงานให้ท่านให้คุณ ถึงมันจะน้อยเวลาก็จริงนะ แต่เราก็ลงทุนด้วยกำลังด้วยสติด้วยปัญญา แล้วก็ทุนอันบริสุทธิ์ที่เราหาได้ มอบให้กับคุณ ทุกคนด้วยใจจริง โดยไม่หวังสิ่งอื่นสิ่งใด หากมันจะทำให้เราลำบากใจหรือว่า กระทบกระเทือนต่องาน จำไว้ว่าเรา เคยมีสิ่งเดียวที่อยู่ในวิดีโอชุดนี้ มันทำให้เรามีกินมีใช้ แล้วก็มีชีวิตที่ดีมาถึงวันนี้ได้ เพราะฉะนั้น ถ้าวันข้างหน้านะ มันจะทำให้เราลำบากใจ เราคงไม่ใช้อีกแล้วล่ะ ขอบคุณสำหรับความหวังดี จุงกะสบายดีฮีฮาว จะติดตามหรือไม่เรื่องของคุณ